Give it to me like.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง CMP เล่าไปเรื่อย channel นะคะเย้ สำหรับวันนี้ก็อยู่กับพี่ป๊อปปี้นะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึง วรรณคดีเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงนะคะ ทุกคนรู้จักกันไหมเอ่ยวันนี้ก็จะมาเล่าถึงนะคะว่าอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงนะคะ เรื่องราวมันเป็นมายังไงตั้งแต่ ต้นเรื่องจนจบเรื่องนะคะ ก็จะมาพูดคร่าวๆให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ
Wow.
ค่ะถ้าทุกคนอยากฟังแล้วนะคะว่าอิเหนาเรื่องราวของอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงเป็นมายังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ทุกคนคะเรื่องราวมันมีอยู่ว่า มันมีเมืองอยู่4เมืองนะคะที่สืบเชื้อสายมาจากเทพพยดานะคะ ซึ่ง4เมืองนี้นะคะจะได้แก่เมืองดาหา เมืองกุเรปัน เมืองกาหลัง และเมืองสิงหสาลีนะคะ ซึ่งเมืองดาหาและเมืองกุเรปันนะคะ ได้มีการมั่นหมายพระโอรสและพระธิดาไว้ตั้งแต่ยังเด็กๆมั่นกันตั้งแต่ยังเล็กเลยนะคะ
Wow.
แล้วทีนี้เราจะมาโฟกัสกันที่เมืองกุเรปันกันก่อนนะคะ เมืองกุเรปันนะคะจะปกครองโดยท้าวกุเรปัน และพระนางนิราอารตา ซึ่งเป็นภรรยาของท้าวกุเรปันนี่นะคะ มีพระโอรสรูปงามพระองค์หนึ่งนามว่าอิเหนา อิเหนาก็คือพระเอกของเรื่องนี้นั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ ยายของอิเหนาอะค่ะเสีย อิเหนาต้องเดินทางไปงานศพยายที่เมืองหมันยา ต้องเดินทางไปแทนแม่นะคะ เพราะว่าแม่ของอิเหนาเนี่ยกำลังท้องแก่อยู่ ไม่สามารถเดินทางไปงานศพแม่ของตัวเองได้นะคะ ก็เลยให้อิเหนาเป็นตัวแทนเดินทางไปงานศพยายของตัวเองที่เมืองหมันยานะคะ ทีนี้พออิเหนาเดินทางไป ถึงเมืองหมันยานะคะ ที่เมืองหมันยาจะมี พระธิดารูปงามพระองค์หนึ่งนามว่าจินตลา แล้วทีนี้อิเหนากับจินตลานะคะ ก็ได้เจอกัน จึงทำให้อิเหนานะคะ ตกหลุมรักนางจินตลาหัวปักหัวปั๊มถึงขนาดไม่ยอมกลับบ้านกลับเมืองของตัวเองเลยนะคะ มาแล้วมาเลยไม่ยอมกลับเลยนะคะ เมืองหมันยานี่ แล้วทีนี้ พ่อของอิเหนาอะค่ะ คือท้าวกุเรปันใช่ไหมคะ ไม่เห็นลูกตัวเองกลับบ้านก็เลยส่งสารมาบอกว่าอิเหนาทำไมไปอยู่นานจังทำไมไม่ยอมกลับบ้าน แม่ของเจ้าป่วยนะท้องแก่แล้วกำลังจะคลอดให้รีบกลับมาดูแม่ตัวเอง แล้วทีนี้พออิเหนากลับมานะคะ กลับมาดูแม่ตัวเองแล้วนะคะ แล้วพ่อของอิเหนาท้าวกุเรปันนี่นะคะ ก็เลยคุยเรื่องงานแต่งระหว่าง อิเหนากับบุษบาที่มีการมั่นหมายกันไว้ตั้งแต่ยังเด็กๆนะคะ ว่าเนี่ยบุษบาก็โตแล้วนะ เขาควรจะแบบ ถึงเวลาสมควรที่จะแต่งงานกันได้แล้ว เพราะว่ามั่นหมายกันมานานมากแล้วนะคะ แล้วทีนี้นะคะ อิเหนาก็เกิดความรู้สึกก็เลยคิดว่าทำไมฉันต้องไปแต่งงานกับคนที่ไม่เคยเห็นหน้าหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้จะขี้เหร่ แค่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็แบบไม่อยากแต่งงานกับบุษบาที่ คู่มั่นที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนนะคะ ก็เลยคิดออกอุบายที่จะหนีไปเที่ยวป่านะคะ โดยการหนีไปเที่ยวป่าครั้งนี้ของอิเหนานะคะ ไม่ได้ไปธรรมดานะคะ มีการปลอมตัวเป็นโจรป่าในการออกไปเที่ยวป่าในครั้งนี้นะคะ และระหว่างทางที่อิเหนาออกไปเที่ยวป่านะคะ อิเหนาก็ได้รบกับท้าวปัญจลกรรมและท้าวปากมาหงันนะคะ แต่เนื่องจากทั้งสองกลัวพ่ายแพ้ให้แก่อิเหนานะคะ ก็เลยยกนางมายารัศมีและนางสกาวราตรีให้กับอิเหนานะคะ ทีนี้อิเหนาก็เลยได้เมียเพิ่มมาอีก2คนบวกกับ นางจินตลาเป็น3คนแล้วนะคะ คู่มั่นตัวเองก็ยังไม่เคยเจอเลยแบบได้เมีย3คนแล้วนะคะ แล้วทีนี้ เรื่องที่อิเหนาไปอยู่กินกับเมียทั้ง3คนนี้นางจินตลานางมายารัศมี แล้วก็นางอาสกาวราตรีนะคะ ไปถึงหูของท้าวดาหาที่อยู่เมืองดาหาที่เป็นพ่อของบุษบาค่ะ ทีนี้เรามาดูที่เมืองดาหากันนะคะ เมืองดาหานะคะจะปกครองโดยท้าวดาหาและพระนางดาหลาวาตรี และมีพระธิดารูปงาม นามว่าบุษบาก็คือนางเอกของเรื่องนี้นั่นเองนะคะ บุษบาเป็นผู้หญิงที่สวยมากมากมาก แล้วทีนี้ท้าวดาหานะคะก็เลยโกรธมากว่าทำไมอิเหนาทำแบบนี้กับลูกตัวเองทำไมไปมีเมียโดยไม่สนใจคู่มั่นคู่หมายของตัวเองเลยทำไมทำกับบุษบาแบบนี้ก็เลยโกรธอิเหนามากเลยนะคะ ก็เลยประกาศต่อหน้าทุกคนนะคะว่า ไม่ว่าใครจะมาขอบุษบา ไปเป็นเมียนะคะ ก็ยินดีที่จะยกให้ใครหน้าไหนมาขอก็ยกให้หมดเลยนะคะ ลูกตัวเองโกรธแค้นอิเหนามากนะคะ ทีนี้ข่าวนี้นะคะก็เลยไปถึงหูของจรกานะคะ เป็นชายหนุ่มรูปชั่วตัวดำนะคะ ขี้เหร่มาก หลังจากนั้นนะคะ จรกาก็เลยสั่งให้จิตรกรคนนึงไปวาดรูปบุษบามาให้ดูนะคะ หลายๆรูปนะคะ แล้วทีนี้พอเอามาให้ดูก็แบบรู้สึกตกหลุมรักทันทีทันใดเลย เพราะว่าบุษบาเป็นผู้หญิงที่สวยมากใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ จรกาก็เลยรีบไปสู่ขอบุษบากับท้าวดาหาทันทีทันใดเลยนะคะ อยากได้มาเป็นเมียตอนนี้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ องค์ปตาลกาหลานะคะ โกรธแค้นอิเหนามาก อุตส่าห์หาคู่ดีๆให้ทำไมทำตัวทะเลทลายไปมีเมียตั้ง 2-3 คนแบบนี้ทำแบบนี้ได้ยังไง ก็เลยจะให้บทเรียนแก่อิเหนานะคะ ก็คือลงโทษอิเหนานั่นเองนะคะ โดยทำให้รูปที่จรกาสั่งจิตรกรคนนึงไปวาดมาค่ะ ไปโปรยตามทางอะค่ะ แล้วทีนี้ รูปทำให้รูปของบุษบารูปหนึ่งนะคะ ไปตกที่เมืองกะหมังกุหนิง เมืองกะหมังกุหนิง ซึ่งเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะ ปกครองโดยท้าวกะหมังกุหนิงนะคะ มีพระโอรสชื่อวิยาสกรรม แล้วทีนี้วิยาสกรรมก็เลยมาเห็นรูปบุษบาที่ไปตกที่เมืองของตัวเองนะคะ เห็นแล้วก็แบบตกหลุมรักทันทีทันใดเหมือนจรกาเลย แบบ เห็นปุ๊บชอบปั๊บอยากได้มาเป็นเมียมากๆเลยนะคะ ก็เลย รีบไปขอพ่อกับแม่ว่าไปขอบุษบาให้หน่อย ไปสู่ขอบุษบาให้หน่อย รักเขามากอยากได้เขามาเป็นเมียตอนนี้เลย ทีนี้ท้าวกะหมังกุหนิงนะคะ ก็เลยเดินทางไปสู่ขอบุษบาให้กับวิยาสกรรม แต่โดนท้าวดาหาปฏิเสธมานะคะ เพราะว่าได้ยกบุษบาให้กับจรกาไปแล้ว เพราะว่าจรกาไปขอก่อนหน้านี้แล้ว ทีนี้วิยาสกรรมนะคะ ก็เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะว่าอกหักจากบุษบา รักแรกพบนะคะ ทีนี้ท้าวกะหมังกุหนิงนะคะ ก็เลยจะทำศึกรบเพื่อแย่งชิงนางบุษบามาให้กับลูกชายของตัวเองนะคะ จากนั้นนะคะเหล่าวงเทวาทั้ง 4 เมืองนะคะ ต้องมาช่วยกันทำศึกรบกับเมืองกะหมังกุหนิงนะคะ ทีนี้ท้าวกุเลปันก็เลยรีบส่งสารไปบอกอิเหนาว่าให้รีบกลับจากเมืองหมันหยาได้แล้ว เพื่อที่จะมาทำศึกรบกับเมืองกับท้าวกะหมังกุหนิงแล้วก็วิยาสกรรมนะคะ จากนั้นนะคะพออิเหนาเดินทางกลับมาแล้วก็พากันสู้รบกับ ท้าวกะหมังกุหนิงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะอิเหนาก็ได้เป็นฝ่ายชนะในการสู้รบครั้งนี้นะคะ ทีนี้อิเหนาและบุษบาก็มีโอกาสได้เจอกันนะคะ พออิเหนาได้เจอบุษบานะคะ ก็ตกหลุมรักบุษบาทันทีทันใด ตกหลุมรักเป็นรักแรกพบ จากที่ เห็นจินตลาว่าสวยแล้ว มาเห็นบุษบาโอ้บุษบาสวยยิ่งกว่านะคะ แต่ว่าบุษบานะคะ ก็กำลังจะแต่งงานกับจรกา อิเหนาก็เลยคิดไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงฉันควรทำยังไงดี เขาจะแต่งงานแล้วไม่ได้นะอิเหนาก็เริ่มคิดแล้วว่าไม่ได้นะ เราต้องแย่งชิงบุษบามาให้ได้ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยวางแผนที่จะเผาเมืองนะคะ เพื่อแย่งชิงตัวนางบุษบาออกไปนอกเมืองนะคะ ทีนี้อิเหนาก็เลยเผาเมือง แล้วก็แย่งชิงนางบุษบาออกไปอย่างที่ว่านะคะ หลังจากนั้นนะคะ บุษบาก็ตกเป็นของอิเหนาในที่สุดนะคะ ก็เลยอิเหนาก็เลยมีเมียทั้งหมด 4 คนนะคะ ก็ได้แก่นางจินตลา นางมายารัศมี นาง สกาวราตรี แล้วก็บุษบานะคะ โอ้โห มีเมียเยอะมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องราววรรณคดีเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงโดยคร่าวๆแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้จบแล้ว แล้วก็ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากช่องของพวกเรา ค่ะสำหรับเรื่องราววรรณคดีของวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ พีป๊อปปี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อาจจะมีเรื่องราววรรณคดีสนุกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังกันเรื่อยๆนะคะ อาจจะอัพคลิปอาทิตย์ละ 2-3 คลิปก็ว่ากันไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Bass in your face.